สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านไม้กลางกรุงนะครับ แล้วก็อาหาร ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ที่ผมสั่งมาทานเป็นอาหารขึ้นชื่ออาหารแนะนำของทางร้านนะครับ เป็น ข้าวคลุกกะปิครับ นี่ครับ ก็ข้าวนี่ก็ห่อมาในใบตองนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งทอด แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็มีหมูหวาน นะครับ มีไข่เจียวหั่นนะครับ แล้วก็ผักแน่นอนครับ ข้าวคลุกกะปิต้องมีมะม่วงนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูซอยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิม ข้าวก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวคลุกกะปิน่าทานครับ หอมครับ กะปิหอมครับ รสชาติดีครับอันนี้อร่อย สมนะครับที่เป็นเมนูแนะนำครับ งั้นผมทาน หมูหวานนะครับ หมูแข็งไปนิดนะครับ แต่ว่ารสชาติโอเคครับ ครับเป็น ข้าวคลุกกะปิครับ เมนูแนะนำร้านไม้กลางกรุงครับ
ค่ะพี่ ก็อยู่ค่ะอยู่สุโขทัยค่ะ มางานบวชพรุ่งนี้ ยังจะเอาไปไหนเนี่ย